ปวดตรงไหนป้าจ๊ะ ป้านวดให้
เออ มันต้องถอดกางเกงด้วยเหรอครับ
จะได้นวดง่ายๆไงจ๊ะ เดี๋ยวป้าขอปิดตาหน่อยนะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับแม่
ขอบคุณครับแม่
เริ่มนวดได้ยังอะครับ
เริ่มนวดได้เลยจ้ะ จะได้ผ่อนคลาย
เออขอนวดแรงๆได้ไหมครับป้า
ได้ค่ะ
ทั้งสองคน แม่ซื้อไอติมมาฝากจ้า อาจ้ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มองอะไรของมึงวะ
อ๋อเปล่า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 
แฟรงค์คืนนี้สนใจนอนกับบูมป่ะ
ได้เหรอครับ ป้าถามไอ้บูมหรือยังอะ ผมเป็นเพื่อนกันมันมาตั้งนานเนี่ย <laughs> มันยังไม่เคยให้ผมเข้าห้องเลยนะ
ลูกฉันน่ะมันอยากให้แกมานอนตั้งนานแล้วล่ะ แต่มันไม่กล้าพูด
โธ่บูมเพื่อนรัก แล้วมึงก็ไม่บอกกู เดี๋ยวคืนนี้กูนอนเล่นกับมึงยันเช้าเลยเพื่อน ทั้งคืน
ยังไงก็ป้องกันกันด้วยล่ะ
ฮะ ฮะ
เออไม่ป้าหมายถึงว่า อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยล่ะ
ลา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  เฮ้ย นี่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 กูคุยกับผู้หญิงคนนี้อยู่ว่าเด็ดนะ เด็ดปะว่าไง เด็ดอะ เอ้าทำไมมึงเงียบวะ
กูว่าเราเลิกพูดถึงเรื่องผู้หญิงเอาวะ
เอ้า มึงเป็นไรวะ อันน่ะ หรือว่ามึงหึงกู อันน่ะ อันน่ะจริงเหรอวะโถบูมอย่าหึงเขาเลยนะตัวเองเขาไม่นอกใจตัวเองหรอก
โอ้ยเหี้ยแฟง
เอ้า แค่นี้มึงต้องด่ากูเลยเหรอวะ
มึงดูหน้ากูด้วยว่ากูเล่นหรือเปล่า
อย่าบอกนะว่า มึง
เออ กูชอบมึง กูชอบมึงมานานแล้วด้วยเว้ย
ไม่จริงอะ มึงเป็นเพื่อนสนิทกูนะเว้ย มึงอาจจะอยู่กับกูมากเกินไปหรือเปล่า มึงตั้งสติดีๆนะเว้ยเพื่อน มึงอาจจะเห็นในซีรีส์วายเยอะไง คนเขาก็ฮิตกันอะ
มันไม่ใช่โรคติดต่อนะเว้ย รักก็คือรักปะวะ กูรักมึงอะ
นี่ บูมก็ชอบเธอจริงๆนะ
มันเป็นเพื่อนรักผมนะ เพื่อนรักกันนะมันผิดนะเว้ย และอีกอย่างหนึ่งผมกับมันก็ผู้ชายทั้งคู่อะ
การรักใครสักคนอ่ะมันผิดด้วยเหรอ ถ้าเธอไม่รักเขาอ่ะเธอก็แค่เดินออกไป อย่ามาทำร้ายจิตใจลูกฉันแบบนี้
กูไม่ได้ชอบมึง กูชอบผู้หญิง ขอโทษทีว่ะ
อืม กูรู้แล้ว
แต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ปะ
ไม่ได้วะ กูรักมึงไปแล้วอะ กูคิดกับมึงเป็นเพื่อนไม่ได้จริงๆเว้ย กูว่า เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ผ่านมานะ กูขอให้มึงเจอรักดีๆ โชคดีวะ